เรากลับมาอยู่ใน map Squid Game Challenge อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Squid Game Challenge อะไรอะไรนะครับ ก็จะมาเล่น map นี้นะครับ map นี้นะครับเราเคยเล่นไปแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ แข่ง Squid Game อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ตั้งชื่อคลิปแบบนี้นะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาเล่นมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมอยากเล่นมากนะครับ แล้วข่าวดีก็คือผมปลดล็อก skin หมดแล้วนะครับ เห็นไหมต้องใช้ตังค์ซื้อนะครับ ผมปลดล็อก skin วันนี้ผมก็จะมาเดินด้วยชุดสีแดง equip ไปเลยนะครับ ไป ตอนนี้เวลาเพิ่มแล้วนะครับ เวลาเพิ่มแล้วอ้าวเวลาหมดพอดีโฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมเลยดีกว่าครับ โอเคไปต่อนะครับผม มาแล้วมาแล้ว นี่เราหมายเลขเราเลย มาแล้วนะครับ มาแล้ว กินไหล Stop when it shout red light. The movement is detected afterward. You will be eliminated. Will pass withdrawal. อ๋อ เป็นแบบ2 นาทีเองแหละจะทำได้ไหม ไม่กล้ากด shift วิ่งอ่ะ ไม่กล้ากด shift วิ่งเลย กด shift วิ่งทีไรตายตลอดนะคะ ไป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 ต่อ 4 3 2 1มีเวลา3 นาทีนะคะ3 นาที ที่ไรหยุดก่อนไม่กล้าไว้ใจแล้วโอ้ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยทุกคน กีฬายเอ้ยเกือบหยุดไม่ทัน เกือบหยุดไม่ทันนะคะทุกคน เกือบหยุดไม่ทัน ตุ๊กตานี่มันแสบจริง ๆ เลยนะ ก่อนเฮ้ยถ้าเดินเมื่อกี้จบแล้วอะตุ๊กตา เอ้ย ตุ๊กตาบ้าน้อย ตุ๊กตาบ้า ก่อน ไม่กล้าเดินอะอุ้ยถ้าเดินไปเมื่อกี้คือจบ ยังไม่มีใครตายเพิ่มนะคะ จังหวะนี้ อุ้ย ตายไปแล้ว ก่อน ก่อน เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เอ้ย คนนั้นเขาไปไกลก่อนเขาแล้วอ่ะ เนี่ย ผมไม่กล้ากดวิ่งอ่ะ ไม่กล้ากดวิ่งอยู่ตอนนี้ ผมก็จะกดวิ่งไงเพื่อจะถึงเร็วก่อน <laughs> วิ่งไปเรื่อยๆ เป็นไงล่ะ แกตายเลย เกเบรกไม่ทัน ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เฮ้ยแต่มันนานอะมันนาน ทุกคนมันนาน เออ โอ้โหมีใครตายเพิ่มมานะ เก่งกันทุกคนเลยเนี่ย อย่าขยับ หยุดก่อน ปึ๊บ เออ ตายไปแล้ว ได้เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน มาเชียร์เพื่อนกันดีกว่า เราดูจากมุมมองตุ๊กตาเลยดีกว่า นี่ครับ เห็นมุมมองผมไหมผมเดินมาตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหมผมอ่ะ เห็นไหมผมตรงเนี้ย ผมตรงเนี้ย นี่เนี่ยที่ผมกระโดดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยที่ผมกระโดดอยู่ตรงนี้เห็นไหมตัวผมเอง ตัวผมเอง นะคะตัวผมเนี่ย นี่นะคะ คือตัวผมเองนี่ฮะอันนี้คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็พอส่องปุ๊บ เด้ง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  ได้ออกกล้องด้วยครับ ได้ออกกล้องด้วยครับ อุ้ย30 วินะมาดูว่าเพื่อนคนนี้จะทันหรือเปล่า เพื่อนอย่าออกไป เพื่อนอย่าออกไปเหยียบเส้นสีแดงหาเรื่องเหรอ หาเรื่องตุ๊กตาเหรอ หาเรื่องตุ๊กตาเหรอ ปึ๊บ นี่คือตัวผมเองนะคะ อยู่ทางซ้ายแหละ เฮ้ย เวลาจะหมดแล้วเพื่อน เวลาจะหมดแล้ว เรามาส่องเพื่อนพร้อมกันดีกว่า 6 5 4 3 2 1เฮ้ยเพื่อนเข้าทันว่ะ เพื่อนเข้าทัน เพื่อนเกือบไม่ทันแล้วนะ เกมต่อไปมาแล้วนะคะทุกคน เกมต่อไปมาแล้ว Move forward ชาวกินไหล Stop when it shall red light It takes up the word you will be eliminated 2-3 นาทีเหมือนเดิมนะคะตอนนี้คือน่ากลัวมากนะ เกิดใครได้ดูในซีรีส์เนี่ย คอมหมุนได้360องศาเลยนะ ซึ่งมันน่ากลัวมากจริงๆนะ เพื่อนอย่ามาซ้อนกัน เพื่อนอย่ามาซ้อนกัน แต่มุมมองออกก่อนนะคะเพื่อจะได้เร็วๆ กดชิปเหมือนเดิม เพิ่มเติมคุณหยุดเร็วหน่อย หยุด เอ้ย เกือบแล้วเกือบตายเป็นเบือเลย ตายเป็นเบือเลยตอนนี้ ตาบ้า <laughs> เอ้ย คนนั้นเขาหยุดทันอ่ะ อุ้ย ตายไปหนึ่ง ก่อน เฮ้ย เพื่อนที่นำตายไปแล้วนะคะเนี่ย ทุกคน เพื่อนที่นำตายไปแล้วนะ ก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน ทำไมเมื่อกี้เขาเดินแล้วเขาไม่ตายวะ เฮ้ย ตุ๊กตามันหันมาแล้วอ่ะโหตายเลย โอ้ my god มาส่งเพื่อนที่เหลือกันนะคะตอนนี้ ตายไปหนึ่ง ตอนนี้เหลือเวลาอีก2 นาที กับเพื่อนอีกคนเดียวคิดว่าเพื่อนน่าจะรอดนะทุกคนเพื่อนจะเข้าเส้นชัยทัน เพื่อนจะเข้าทันนะคะ เฮ้ยกรีไลน์วิ่งไปได้ Red light Green light โอเค โอเคโอเคโอเค เหนื่อยต่อไป มาแล้ว มาต่อนะฮะ รู้เรื่องแล้วครับกติการู้เรื่องแล้วครับ รู้เรื่องกติกาแล้วครับ โอเคเตรียมกดวิ่งเลย4 3 2 1 กี้ลาย หยุดก่อน เอ้ยระเบิดตาย ตาหันไปได้แล้วหันนานเกิน หยุดก่อน เออโดนไปโดนไป ตาหน้าเหมือนน่ากลัวขึ้นนะเนี่ยแต่พอเข้าไปใกล้ๆไม่หน้าไม่น่ากลัวเลย ก่อน ก็ตาผี ทำไมไม่กี้คนนี้เขาเดินแล้วเขาไม่ตาย ก่อน ไม่กล้าแล้วไม่กล้าแล้ว ไม่กล้าแล้วอ่ะ จริงๆเอาจริง นะ เออ ตายไปหนึ่ง หยุดก่อน เฮ้ย ตายไปหนึ่ง เหลือ3 คนแล้วนะฮะ ก่อน อี เสียว หยุดก่อน เฮ้ย อ้าวเดินไปนานๆจะเดิน หยุดก่อน หยุดก่อน รู้แต่มันนานเอาไงดี ไม่เดินต่อแล้วกัน เออ หยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน เพื่อนก็ไปแล้วอ่ะ อย่าขยับ ไม่กี่ยังไม่ได้ไล่เลย เออ อย่างเงี้ยแหละ อีกนิดเดียวเธอก็ชนะแล้วเหลือเวลาอีก50 วิ กีฬาเย้ ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะคะจังหวะนี้ งั้นเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย